ไม่ต้องเติมไปเลย
ฮะ ไม่เห็นได้ต้มเลย
โคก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 
อ๋อตุ่ม อ้า ฮะ เนี่ยไฟ
ที่เม็ดใหญ่เลย เม็ดใหญ่ไหม
ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่อยู่ก็ไม่ใหญ่มาก
ที่ใหญ่แสดงว่ามันใหญ่
โอเค ไป
<laughs> เออโอ้ยเจ็บเจ็บ เออกินแล้วก็ใช้พลังงานเยอะๆแบบนี้แหละดีละ
ทำสักสิบรอบ
อืมมองสูงมองสูงมองสูง ค่ำแล้ว ใช้พลังงานเยอะ
ไป